ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่มนุษย์ต้องรู้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตการณ์โลกร้อน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศอย่างชัดเจน อาทิเช่น อากาศที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด ที่เรียกว่าภูมิอากาศแบบสุดโต่ง น้ำแข็งขั้วโลกละลาย หรือระดับน้ำทะเลสูงขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นต้นเหตุของพิบัติภัยทางธรรมชาติ ซึ่งเกี่ยวพันกับความปกติสุขในการดำเนินชีวิตของมนุษย์โดยตรง ยกตัวอย่างผลกระทบจากโลกร้อน สภาพอากาศรุนแรง เมื่ออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น ภัยพิบัติต่างๆ มีแนวโน้มว่าจะเกิดบ่อยครั้งและรุนแรงมากยิ่งขึ้น เช่น ภัยแล้งไฟป่า พายุไต้ฝุ่นโซนร้อน น้ำท่วม และการพังทลายของชั้นดิน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดได้แก่ น้ำท่วมครั้งใหญ่ในประเทศไทยในปี 2554 ที่เกิดขึ้นความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมาก ฤดูกาลผันแปร โลกร้อนที่ส่งผลให้ฤดูหนาวสั้นลง และฤดูร้อนมาถึงเร็วขึ้น รูปแบบของฝนและอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปทำให้วัฏจักรของน้ำเปลี่ยนแปลง ลักษณะการไหลเวียนระดับน้ำผิวดินและระดับน้ำใต้ดินก็จะได้รับผลกระทบด้วย ซึ่งส่งผลให้พืชธรรมชาติและสัตว์ในระบบนิเวศเปลี่ยนไป โรคร้ายที่มาพร้อมกับโลกร้อน โลกร้อนไม่ได้นำแต่ความร้อนเท่านั้น แต่ยังนำซึ่งภัยอันตรายน่าสะพรึงกลัว อย่างโรคร้ายที่ยากจะต่อต้าน เช่น ฮีทสโตรก ภาวะเป็นลมเนื่องจากความร้อนสูงขึ้น นับเป็นด่านแรกของภัยสุขภาพยุคโลกร้อน รวมถึงโรคติดต่อ เช่น โรคซาร์ โรคไข้หวัดนก โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ไข้สมองอักเสบ ซึ่งโรคเหล่านี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนและส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เป็นอันมาก ฉนวนไฟป่า ภาวะโลกร้อนเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟป่าได้ง่ายขึ้น เพราะสภาพป่าแห้งกว่าเดิมจึงเป็นเชื้อไฟได้อย่างดี ไฟป่านอกจากจะทำให้พื้นที่ป่าเสียหายแล้ว ยังทำให้เกิดควันพิษ ฝุ่นละออง และที่สำคัญ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากได้ลอยสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งยิ่งเพิ่มอุณหภูมิของโลกให้สูงขึ้น รู้หรือไม่ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงงานอุตสาหกรรม หรือโรงไฟฟ้าถ่านหิน ยวดยานพาหนะ ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกสะสมมากขึ้นในชั้นบรรยากาศ เป็นเหตุให้ดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรโลกเคลื่อนที่เร็วกว่าเดิม การแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและได้ผลก็คือ การเริ่มต้นแก้ไขจากต้นเหตุที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ลดโลกร้อนตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ